สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้พบกับท่านผู้ชมอีกครั้ง เป็นการรีวิว ตอนช่วงบ่ายสี่โมง ครับวันนี้วันที่หนึ่ง เมษายน วันศุกร์ครับสองพันห้าร้อย หกสิบห้าปีสากลสองพันยี่สิบสองครับ เรื่องราวที่จะมารีวิววันนี้ก็เป็นรถ Spark หนึ่งสามห้าคาบูคลัตช์มือ คันนี้เป็นรถของคุณรัชพลเชียงลำ อยู่กรุงเทพครับ คันนี้ ได้ ถูกถูกชนมีอุบัติเหตุนะครับถูกชนมา ก็มี อาการ เสียเยอะเหมือนกันครับช่วงหน้าบิดหมดเลย ครับโช้คคดมั่งแผงคอแผงคอเสียเลยครับเปลี่ยนแผงคอใหม่นี่นะครับแผงคอตัวนี้ครับ นี่ครับ แผงคอ นี่ครับเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็จานดิสเบรกหน้าก็เสียคดหมด นะครับเปลี่ยนใหม่ ล้อคด เลยช่างสอนก็เลยขึ้นซี่ลวดให้ใหม่ เปลี่ยนซี่ลวดแล้วก็ดัดไล่วงล้อ คันนี้ดัดเฟรมด้วยนะครับเฟรมเฟรมเอียงคอเอียงพอเราเบรกแล้วแถออกซ้ายครับ ก็ ตอนนี้เสร็จแล้วครับบางคนหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ บางคนหน้าเปลี่ยนใหม่เฟืองใหม่ เปลี่ยนใหม่ ครับ เฟืองใหม่สายใหม่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ครับ และมี เอ่อ พวก ระบบไฟ พวกไฟหรี่พวกอะไรก็ใส่ให้ นะครับ กระจกมองหลัง ก็เปลี่ยนใหม่คู่หนึ่ง ครับน็อตยึด ขาขายึดกระจกอันที่อยู่กับปั๊มเบรกตัวนี้ก็หัก ก็เปลี่ยน ครับและเก็บสภาพตัวรถให้นะครับเก็บสภาพตัวรถให้ ระบบไฟ สาย B บวกแดงเข้ากุญแจ ขาดก็เลยมาซ่อมให้ใหม่เปลี่ยน ตอนนี้ก็ดีแล้วตอนแรกพอเร่งแล้วไฟ ไฟหน้าปัดจะกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ช่างสอนก็เลยมาไล่ให้ใหม่นะครับก็ปรากฏว่าสายแดง B บวกที่มาจาก แบตเตอรี่จากฟิวส์มาเข้ากุญแจขาดก็ทำงานซ่อมแซมให้ซ่อมบำรุงให้แล้วครับ ก็อย่างอื่นก็เสร็จหมดเรียบร้อยพร้อม ที่จะให้เจ้าของมารับได้แล้วครับ ดิสเบรกหน้าเปลี่ยนจานดิสเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยครับตอนนี้ก็ เสร็จพร้อมที่จะใช้ได้ครับ นี่ครับไฟก็ขึ้นแล้วตอนแรกแบตเตอรี่ก็ไฟหมดเกลี้ยงเลยครับ ตอนนี้ดีแล้วครับติดง่ายพอไฟกุญแจดีไฟดีก็ติดง่ายครับ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่จ่ายออกไปนะครับ ไฟถึงจะชาร์จขึ้นมาแรงแต่ไม่จ่ายออก B บวกไปถึงกุญแจก็ทำให้เครื่องติดยากครับตอนนี้ติดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ติดง่ายเร่งง่ายดี ครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็ดีหมดครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟแต่ก็ทุกอย่างครบพร้อมใช้นะครับ ครับพร้อมใช้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับก็คง มีเพียงเท่านี้นะครับจะได้นัดเจ้าของให้มารับนะครับส่วนไฟหลีดนี่นะครับที่ขาดบ่อยๆจะต้องใส่ของแท้เป็นสแตนเล่นะครับจะถึงยังไม่ขาดพอเราใส่จะไม่สว่างมากถ้าเป็นหลอดของเทียมจะสว่างมากถ้าสแตนเล่จะไม่สว่างมากนะครับก็ คงเท่านี้ครับจบแล้วครับการ ทำรถ อ่า Spark หนึ่งสามห้าคาบูคลัตช์มือของคุณรัชพลเชียงลำกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งเจ้าของให้มารับได้เลยครับจอดหลายวันแล้วครับช่างสอนไปเที่ยวเบตงซะก็เลย จอดไว้หลายวันเพราะว่าต้องรอโอกาสไปให้ร้านดัดเฟรมดัดอะไรใหม่หมดครับ ตอนนี้ก็ตรงดีขับแล้วตรงเป๊ะนะครับ ก็ใส่ให้หมดครับเหล็กแต้มบางคนก็ใส่นะครับบางคนใหม่อะไรใหม่หมด สภาพกลับมาเหมือนเดิมครับ จบง่ายๆครับ แต่ก็ใช้เวลาหลายวัน <laughs> ครับ ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงศ์สว่างครับ